พี่ลินจะพูดตรงๆเลยนะ เราคบกัน เราไม่ได้หลอกกัน เราเต็มใจทั้งสองคน เต็มใจกระทั่งแม่ดิวเต็มใจให้คบกัน จำได้ไหมล่ะไปรับพี่ลินที่สนามบิน แม่ดิวบอกให้ดิว ว่าถ้าไปแล้วถ้าไม่ถูกใจถ้าไม่ถูกถ้ารับไม่ได้ถ้าเขาไม่เอาเรา แม่บอกให้ดิวกลับบ้าน แล้วเราก็ ไปเที่ยวเวียดนาม พี่ลินไม่ได้หลอกเธอเต็มใจไปเธอให้พาสปอร์ตจองตั๋วไป เธอไม่ได้เด็ก ก็ไปเที่ยวหนึ่งอาทิตย์กลับมา กลับมาแล้วก็ มาพักอยู่วันสองวันก็ลงไปหนองคาย ลงไปหนองคาย ดิวก็พาพ่อพาแม่ ดิวไปหนองคายด้วยไปผูกข้อไม้ข้อมือให้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ อืม แล้วก็กลับขึ้นมาแล้วเราก็ลงไปอีก ลงไปสองคนปีนั้นลงไปสองคนกลับขึ้นมาพี่ลินไปเบิกเงินมาหกแสนเงินสดสด ใส่ไว้ในกระเป๋าโดยทั้งที่กระเป๋าไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรทั้งที่ที่จริงแล้วกระเป๋าก็มันล็อกได้อยู่แต่พี่ลินไม่เคยล็อกกระเป๋า ทองหยองพี่ลินก็เอาลงไปด้วยน้ำหนักจะเป็นกิโล แต่ทองจริงๆที่พี่ลินให้ดิวน่ะห้าบาท นอกนั้นทั้งแหวนเพชรแหวนอะไรหลายอย่างทั้งนงลูกงนาฬิกาอืม แล้วเราก็กลับขึ้นมากันอยู่ที่ กรุงเทพแล้วก็ลงไปที่ร้อยเอ็ดแล้วเราก็ดิวก็ไปขอแม่ให้แม่ออกรถให้แม่ไม่ยอมออกให้แม่บอกว่า ดิวไม่มีรายรับ ดิวไม่มีรายได้อะไรไม่มีเงินเดือนอะไร ต้องให้พี่ลินการันตีพี่ลินก็ไปการันตี และแม่ถึงออกรถให้ ช่วงนั้นพี่ลินก็ยังส่งเธอเรียนอยู่ราชภัฏส่งอะไรอยู่ และหลังจากนั้นจบหรือไม่จบก็ไม่รู้เธอก็บอกว่าเธอย้ายมาอยู่ในกรุงเทพ เออในกรุงเทพช่วงแรกๆก็เช่าห้องอยู่พี่ลินก็ต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทั้งอยู่ทั้งกินทั้งอะไรวันเว้นวันขอ แล้วก็บอกว่าไปฝึกงานไปเรียนหมอศัลยกรรมเสริมความงามตอนกลางคืน อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปดาวคอนโด ไปยืมเงินน้ามา ดาวคอนโดแสนหนึ่งและหลังจากนั้นพี่ลินต้องส่งทุกเดือนจ่ายค่าคอนโดน่ะ พออยู่ได้ประมาณปีฝ่าดิวก็เอาไปขายได้ ได้สองล้าน ดิวมาพูดให้พี่ลินฟังเองว่าขายได้สองล้านแล้วเลยพี่ลินก็ถามว่าเงินเอาไปไหนหมดดิวก็บอกว่าเอาไปจ่ายภาษีเงินที่เข้า เงินที่เข้ามาจากเมืองนอกเข้ามาหาดิวเออพี่ลินก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วหลังจากนั้นก็ไปเช่าบ้านอยู่ พี่ลินก็ต้องจ่ายทุกอย่างแม้แต่เงินมัดจงมัดจำเงินในหน้าค่าบ้านค่าห้องลินดิวก็ไปอยู่ลินจ่ายทุกตลอด ช่วงนั้นน่ะ ดิวก็บอกว่าไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนทำงาน แต่พี่ลินก็ไม่ได้ถามอะไรนักหนาบอกว่าแค่ไปอยู่กับเพื่อนตอนนั้นเราก็รักกันดี ดิวก็ ถ้าถามไปดิวก็โมโห ก็คนที่ปัจจุบันนี่แหละ อยู่กับเขาน่ะ บางทีดิวก็มาบอกว่าจะกินหมูก็ยังก็ยังไม่มีโอกาสได้กินหมูเลย อืม แล้วหลังจากนั้นก็ไปไปมามาปีแรกกันน่ะ ลงไปน่ะ เราก็ไปนอนที่บ้านคนชื่อดอเด็กพี่แดงนั่นแหละหนึ่งอาทิตย์ทุกสิ่งทุกอย่างพี่แดงเป็นคนจ่ายจ่ายค่าอยู่ค่ากินค่าบ้านค่าบ้านกลางคืนพาไปเที่ยวหนึ่งอาทิตย์บุญคุณเขามี อืม แล้วกลับมาแล้วปีที่สอง ปีที่สองน่ะ ก็ไปหา ไปเอาผ้าป่าไปจากเมืองนอกไปบ้านดิว ช่วยบ้านดิวผ้าป่าน่ะ ปีนั้นพี่แดงก็ลงไป ลูกหลานพี่แดงก็ไปเพื่อนพี่แดงก็ไปหมดทุกคน พี่แดงยังเห็นสภาพบ้านดิวอยู่เราปูเสื่อนั่งกินข้าวตรงที่ ที่ข้างๆบ้านแหละตรงที่พี่ลินต่อเติมตอนนั้นปูเสื่อนั่งกินกับดิน แม่ก็อยู่ย่าก็อยู่ดูในรูปเราดูไปข้างหลังเห็นเป็นป่าพี่ลินก็ส่งเงินไปทำไปสร้างไปอะไร สรุปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ลินสร้างบ้านหลังนั้นน่ะ แล้วดินก็บอกว่าซื้อบ้านซื้อที่ต่อเติม ดิวก็บอกว่าจะปลูกบ้านหลังหนึ่งเล็กๆราคาประมาณล้านฝ่า ให้พี่ลินกลับไปอยู่ตอนช่วงที่ว่า หน้าร้อนมั่งหรือว่าเกษียณมั่งไปอยู่ดูแม่ ดูย่าดูป้าไข่ ดูย่าดูป้าไข่ ทุกคนพูดกับลินดีหมด โทรไปนี่คุยกับลินดีหมดทั้งแม่ทั้งอะไร พี่ลินเคารพไม่เรียบนะ พี่ลินเคารพป้าไข่นะ พี่ลินได้ไม่มีอคติอะไรกับป้าไข่นะ ทุกคนพูดกับลินดีให้ความหวังดี พูดดี เวลาโทรหาแม่เนี่ย เดินรอบบ้านตั้งสามสี่ชั่วโมงนุ่น ให้ความหวังดี พี่ลินก็ก็หาเงินส่งอย่างเดียวอย่างเดียว เผื่อว่าจะได้เออจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะ แต่ช่วงที่ว่า แล้ว ดิวน่ะก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพ บอกว่ามาทำงานกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนทำงานกับเพื่อนอยู่กับเพื่อน กับคนปัจจุบันนั่นแหละ อืมพี่ลินก็ไม่ได้บอกว่าอะไรบอกว่าแค่เพื่อนเฉยๆเราก็เชื่อเชื่อเชื่อ อืม เงินไม่ใช่น้อยๆนะอืม ส่งไปให้ดิวนะกี่ปีจำได้ไหมล่ะเงินไม่ใช่น้อยๆขอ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  อืม อืม แล้วก็บอกประโยชน์บางทีน่ะ พี่ลินน่ะ เห็นดิวน่ะ ไปยืนขายพวงมาลัยอยู่เลย อืมแล้วก็สงสารเออไปขายถึงขั้นมาพวงมาลัยเลยแล้วก็ส่งเงินให้อีก ขนาดช่วงใส่กางเกงในขายน่ะ ทุกครั้งอ่ะวันเว้นวันอ่ะขายกางเกงขายเสื้อผ้ามือสองน่ะ พี่ลินก็ต้องส่งเงิน เธอมาขอบอกว่าไม่มีทุนไม่มีทุน ขายทุกวันส่งทุกวันและทุนมันไปไหนหมด ช่วงนั้นน่ะอืม แล้วเธอก็ขายของกับเพื่อนเพื่อนของเธอคนที่ปัจจุบันก็ขายน้ำหอม ก็ก็ขายน้ำหอมเหมือนกัน เนี่ย เริ่มต้นเขาก็ขายน้ำหอม เราเริ่มต้นพี่ดิดิวก็ขายเสื้อเสื้อผ้ามือสอง อืม เพราะดิวไม่มีอะไรเลยดิวไม่ได้รวยมาแต่นั่นเลยมีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพี่ลินคนเดียวอืม ขนาดไปอยู่กับเพื่อนคนที่ขายน้ำหอมอ่ะ พี่ลินก็เป็นคนจ่ายค่าห้อง อะไรขาดเหลือก็ต้องพี่ลินพี่ลินพอไม่ให้ก็พูดพนนพนนลำพึงลำพันจะหน่วงนู่นอย่างนี้จะลาตรงลาตายมั่งอะไรมั่งไปยืมเงินของคนขายน้ำหอมก็ต้องจ่ายดอกสามพันสี่พันต้องหาให้เขาเดี๋ยวนี้ขนาดอยู่ด้วยกันดิวก็เป็นคนพูดให้พี่ลินฟังไม่ใช่เหรอ แต่เราก็ว่าเออช่างมันเถอะเขาอยู่กับเพื่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไรอืม ขนาดพ่อดิวตายน่ะปีนั้นน่ะ โทรมาหาพี่ลินน่ะวันรุ่งขึ้นพี่ลินต้องบินกลับ อืม พี่ลินต้องไปจัดงานช่วยงานไปขายทองตั้งห้าบาทไปนั่นน่ะ ไปขายทองตั้งห้าบาทไปช่วยงานศพพ่อน่ะ ญาติพี่ลินก็มาตั้งพี่ชายพี่ชายพี่สาวหลานสาวก็มานอนคืนสองคืนมาช่วยงานน่ะ แล้วมันจะเป็นอะไร มาเล่นมาพูดบอกว่าขาดการติดต่อเป็นสิบสิบปีมันไม่ใช่เราติดต่อกันยันในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การส่งเงินครั้งสุดท้ายก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ส่งมาตลอด อืม อืม และแม่ก็พูดให้ดีให้มันตรงหน่อยพี่ลินน่ะไม่เคยอคติกับแม่เรียบนะ ลินน่ะเคารพแม่เรียบตลอดเคารพป้าไข่ ขนาดป้าไข่น่ะก็ยังพูดบอกว่าลินหนูลินป้าไข่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลินส่งมาเนี่ยทำตรงนั้นตรงเนี่ยป้าไข่รู้หมด ป้าไข่ยังบอกว่าถ้ามีตังค์ จะเอาตังค์ให้พี่ลินใช้พี่ลินก็บอกไม่เป็นไรป้าไข่ อืมให้ป้าไข่รักษาสุขภาพ และขนาดย่าน่ะ ย่าก็ยังพูดคำเดียวกันเลยเพราะว่าพี่ลินโทรหาย่าตลอดทุกคืน อืม ย่าก็บอกว่าหนูลินย่ารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะเงินทุกบาททุกสตางค์ทำตรงนั้นตรงนี้ซื้อตรงนั้นตรงนี้ทำให้ครอบครัวของ ลูกชายเขาคือพ่อเราน่ะ ที่เสียนี่แหละได้มีความสุขได้มีอยู่มีกินที่หลับที่ดีมีหน้ามีตาอืมทำนู่นทำนี่คุยกันดี มันมาผิดสังเกตช่วง ช่วงที่ว่างานบวชดิวนั่นแหละพี่ลินว่าจะลงไป ดิวก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกเพราะเพื่อนมาเพื่อนมาช่วยงานเยอะมาจากกรุงเทพก็คนนี่แหละคนที่ว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละเออเพื่อนมาพี่ลินก็ไม่อยากจะไปขัดเนาะ อืม ไม่อยากไปขัด ช่วงนั้นน่ะบ้านยังไม่สร้างยังไม่เสร็จ บ้านหลังใหญ่น่ะ อืมแต่ที่แต่ที่ตรงนั้นน่ะพี่ลินเป็นคนซื้อ ถมดินทางกำแพงแต่ส่วนตัวบ้านน่ะดิวเป็นคนทำไม่รู้ดีเนาะไปหาเงินมาจากไหนสร้างบ้านหลังนั้นน่ะสามสิบสี่สิบล้านน่ะ อืม ดิวไม่รู้หรอกว่าดิวหามาได้ไงเก่งจัง อืม อืม และตอนที่ขึ้นบ้านใหม่ พี่ลินก็ว่าจะลงไปเหมือนกัน ดิวก็บอกไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวเพื่อนมาจากกรุงเทพเพื่อนร่วมงานมาจากกรุงเทพก็คนนั่นแหละ อืม อืม ทุกคนป้า ป้าไข่ก็ไม่พูดให้ฟังว่าดิว มีอะไรกับเพื่อนคนนั้น แม่ก็ไม่พูดให้ฟังว่าดิวมีอะไรกับเพื่อนคนนั้น เพิ่งมารู้ชัดเจนวันที่ว่า ปี ปีนี้แหละ ตอนสงกรานต์ลงไปคุยกันแหละแต่ส่วนเรื่องภาษีน่ะ ลินก็ส่งรายการมาให้ดิวฟังมาดูตลอดแล้วพี่ดิวก็ยังบอกว่าโอ้ภาษีเยอะจริงๆเนี่ยน่ะ แล้วเงินที่ส่งมาน่ะ พี่ลินก็ไปทำงานที่ร้านคนชื่อพี่แดงนั่นแหละ อืม เอาเงินเขาส่งมาน่ะ ภาษีจน ย้อนหลังเขาตำรวจเข้ายึดโทรศัพท์ไปมันยังไม่ได้กลับมา รวมทั้งหมดเงินที่เอาของเขามาน่ะแปดแสนกว่าบาท อืม แล้วดิวก็บอกว่าเออมาคุยกันที่เมืองไทย เอาเอกสารมาด้วยไพลินก็เอาเอกสารมาให้ดูที่เมืองไทย เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างคุยกัน กว่าจะได้เข้าบ้านมานั่งรออยู่ตั้งสามสี่ชั่วโมงมั้งแต่เที่ยงเข้าบ้านสี่โมงเย็น ทั้งที่บ้านน่ะ เมื่อก่อนพี่ลินก็เข้าไปเข้ามาอยู่ขนาดเดือนหนึ่งน่ะ ปีหนึ่งน่ะน่ะ พี่ลินน่ะ กลับไปเมื่อนั่นงานบวชน่ะ พี่ลินก็ยังไปอยู่บ้านหลังนั้นเป็นเดือน การช่วยเหลือการอยู่การการกินน่ะ ไม่สมบูรณ์เลย แต่การอยู่น่ะ โอเคอยู่ ตอนนั้นน่ะบ้านก็ยังทำไม่เสร็จ ป้าไข่ก็มีงัว พี่ลินก็ต้องไปเลี้ยงงัวทุกวัน กลับมาก็มาเกี่ยวหญ้าในบ้านหลังที่ ปลูกมีสระน้ำแหละ อืม กับข้าวกับปลานี้ไม่ พูดง่ายๆคือว่า อัตคัด แทนที่จะเลี้ยงดูปูเสือเราให้ดีหน่อย ไม่เรียบอะไร ไม่มีอะไรเลยอืม กับข้าวนี่เอามาจากบ้านหนุนหนองคายนงพวกหมู พวกกุนเชียงอะไรเอามากินน่ะ อืม อืม แล้วจะบอกว่าอะไรนะ ว่าปลูกบ้านทำบ้านเองมันไม่ใช่ พี่ลินมาต่อเติมตั้งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม และพี่ลินไม่พี่ลินน่ะเคารพไม่เรียบตลอด อืม แล้ววันที่ว่า มานัดให้มาคุยกันที่บ้านน่ะน่ะสี่โมงเย็นน่ะ พอเข้าไปคุยกันสักพักหนึ่ง ทีแรกน่ะ พี่แดงไม่อยากจะมาด้วยหรอก ก็บอกเราก็บอกว่าแดงไปสิ ไปเคลียร์เรื่องภาษีของเธอด้วยที่ฉันเอาเงินเธอส่งมาให้เขาน่ะแปดแสนน่ะน่ะ มันก็บอกเออคิดได้เขาก็เลยไป คุยกันจะไปสักพัก ที่ไปวันนั้นน่ะ พี่ลิน ไม่ได้กะว่าจะไปเอาเงินสองแสน พี่ลินกะจะไปเอาเงินสามล้านมาจ่ายภาษี แล้วเธอก็เอาเงินสองแสนให้พี่แดง อืม แล้วเธอก็ไม่บอกว่าอะไรบอกว่าให้ไปซื้อของซื้ออะไร แต่พี่แดงยังไม่ได้พูดว่ามาเคลียร์เรื่องภาษีของเขาที่พี่ลินเอาของเขามาแปดแสนน่ะ ดิวน่ะรีบตัดบทเอาเงินให้พี่แดงก่อน อืม พี่แดงก็เลยขอบใจกันนึกว่าให้พี่แดงมากินข้าวกินขนมกินอะไร ก็นึกว่าจะคุยเรื่องภาษีพี่แดงทีหลัง อืม แล้วพี่แดงก็บอกขอบคุณนะขอบใจนะขาดเหลือจะนั่นเองแล้วดิวก็มาก้มกราบตีนพี่ลินเอาเงินให้พี่ลินสองแสนเหมือนกันแล้วก็บอกว่าขอโทษขอให้อโหสิกรรมอย่าถือโทษเลยอืมส่วนผู้เป็นแม่น่ะส่วนที่เป็นผู้เป็นแม่ไม่เรียบมันน่ะก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างหลังไฟน้ำตาอยู่แม่ขอโทษถ้าไม่ได้หนูลินไม่ไม่มี ชีวิตดีถึงขนาดนี้ ส่วนผู้เป็นแม่น่ะอืม ร้องแม่ขอโทษไม่ทำอะไรผิดถ้าแม่ไม่ทำอะไรผิดถ้าดิวไม่ทำอะไรผิดทำไมดิวต้องก้มมากราบตีนพี่ลิน อืม เพราะอะไร ก่อนจะนั่งคุยกันก่อนจะกราบตีนดิวก็ยังบอกว่าห้ามถ่ายรูปถ่ายอะไรห้ามอัดห้ามอะไร แล้วดิวก็ยังมาบอกว่าทุกคำพูดทุกอะไรน่ะคนข้างบนอัดไว้แล้วเก็บไว้แล้วไอ้คนที่ที่ว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละดิวบอกว่าเขาอัด เขาถ่ายเขาอัดไว้หมดแสดงว่าดิวเนี่ยก็ผิดคำพูดเหมือนกันทั้งที่ห้ามเราไม่ให้พวกเราอัดแต่ดิวให้ไอ้ไอ้ดิวให้ไอ้คนที่อยู่ด้วยน่ะเพื่อนดิวน่ะ แอบอัดพวกเราอยู่ดิวนี่ผิดคำพูด หืม ดิวเนี่ยพูดไม่ตรงเลยแม่ก็พูดไม่ตรงหืม สรุปแล้วเนี่ยไม่รู้ใครหลอกใครหืม รีบให้เงินและก็ยังบอกเออก่อนจะกลับดิวก็บอกรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง จะเคลียร์ให้จะทำอะไรให้ อืม ภายในสองเดือนพอกลับมาถึงสองเดือนเราก็โทรตาม ดิวก็ผิดคำพูด ดิวก็ผิดคำพูด บอกว่า อยากได้ให้ไปฟ้องเอา แล้ว แล้วดิว แล้วดิวก็ออกไลฟ์สด ด่า ว่า เสียเสีย หายหาย หาว่าเราทำงานอยู่เมืองนอกพากันทำอะไร ขายหรือเปล่าทั้งที่ดิวไม่ได้รู้เรื่องเลยไม่ได้เห็นกับตาดิวไปจานพวกเรา ดิวดูถูกฉัน ดิวดูถูกแม้กระทั่งคนที่หาเงินส่งให้เธอได้อยู่ได้กินดีทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งย่าทั้งป้าทั้งน้อง แล้วดิวทำไมดูถูกฉัน ดูถูกกระทั่งพี่แดงด้วยหาว่าพี่แดงทำงานไอ้นี่นี่หยามหมิ่นเขาหาว่าเขาจะไปแบล็กเมย์หาว่าเขาฉ้อโกงอะไรเขาจะต้องเขาจะไปคุยแค่เงินภาษีของเขาที่เสีย ดิวกลับคำ ดิวกลับคำมากแล้วก็มาไลฟ์สดว่าอย่างนั้นนั่นแหละที่ตั้งใจน่ะพี่ลินน่ะ ไม่ได้คิดว่าจะไปแบล็กเมย์ไปประจานอะไรคือพี่ลินน่ะไปขอร้องเธอไปขอร้องแม่เลียบ เข้าใจไหมไปขอร้องป้าไข่ ขอร้องให้ช่วย เราหน่อย เราเดือดร้อนจริงๆ ถ้าไม่ได้ มีเงินใช้ภาษีลินจะต้อง ติดคุก ที่จน ลินจนปัญญาแล้ว ลินจนปัญญาจริงๆ คิดถึงวันที่ ลินช่วยเหลือครอบครัว เวชกามาหน่อยสิ ทำไมต้องโกหกทำไมต้องโกหกลินด้วย แล้วป้าก็บอกว่า รักลิน ที่ไหนได้ ยังสวมเขาให้พี่ลินอีก ไปอยู่กับคนที่ว่าเป็นเพื่อน แม่ก็ไม่บอกลิน ป้าไข่ก็ไม่เคยบอกลินเลย ทำไม ครอบครัวเวชกามา ทำไมต้องโกหกทำไมต้องหลอกลวงลิน ทั้งที่ลินเต็มใจทำทุกสิ่งทุกอย่าง หลอกไป ไปถึงบ้านกันนึกว่าจะได้เงินมาจ่ายภาษี กลับโดนอีก ตั้งที่ดิวมีคนใหม่ มาตลอด แม่ดิวแม่เลียบก็ไม่เคยบอกให้พี่ลิน ป้าใครก็ไม่เคยบอก ให้แต่ลินตั้งใจสั่งส่งเก็บเงินไปทำนู่นทำนี่ แต่ทำไมถึงทำกับลินจัง ไม่เลียบ ไม่เลียบสงสารลินหน่อย ป้าไข่สงสารลินหน่อยลินไม่มี ที่พึ่งแล้วลินจะติดคุก แล้วช่วงนี้ลินก็ป่วยหนักด้วยซึมเศร้า ความหวังสุดท้าย จะกลับคืนไปหาครอบครัวเวชกามา ก็โดนไล่ออกไล่หนี